สวัสดีผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการโหนกระแสนะครับอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่นะฮะวันนี้เป็นเรื่องราวของเมียอดีตรองผู้กำกับท่านหนึ่งไปหลอกนะฮะให้ทางครูท่านหนึ่งเนี่ยซื้อรถให้ใช้ชื่อของครูหลังจากนั้นเอารถเขาไปเลยนะครับแล้วก็ไม่มีการผ่อนไฟแนนซ์ แล้วหลังจากนั้นทางครูพยายามไปตามรถคืนไม่ได้รถคืนมานะครับเพราะว่าเมียของอดีตรองผู้กำกับท่านนั้นไม่ยอมคืนและก็บอกด้วยว่าถ้ามาตามแบบนี้เดี๋ยวจะแจ้งความเธอด้วยนะครับว่าเธอนั้นจะมาบุกรุกบ้านฉัน วันนี้ครับพูดคุยกับทางคุณยุ้ยพิมพ์สอนและคุณปูชัดชัยนะครับเป็นสองสามีภรรยาที่มาขอให้ทางเราช่วยนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณปู
ครับผม
คุณยุ้ย
ค่ะ
นะฮะคุณยุ้ยทำอาชีพอะไรฮะตอนนี้
ตอนนี้ยังว่างงานอยู่ค่ะ ค่ะ
แต่เรื่องทั้งหมดมันเกิดขึ้นมาจากทางคุณก่อนเลย
ใช่ค่ะ
ทั้งคู่เป็นสามีภรรยากันนะฮะ
ใช่ค่ะ
ทางด้านคุณปูเป็นคุณครู
ครับผม
นะครับสอนอยู่ที่
สอนที่จังหวัดสุรินทร์ครับผม
ครับผมทางฝั่งของคุณยุ้ยเชิญฮะเรื่องราวมันเกิดอะไรขึ้น
ค่ะคือก่อนหน้านี้อะค่ะหนูได้ทำงานอยู่ที่แบงก์ ค่ะ
แบงค์แห่งหนึ่ง
แล้ว ใช่ค่ะในสุรินทร์ค่ะ
ที่ไหนฮะ ในสุรินทร์นะ
ค่ะแล้วก็ได้มารู้จักกับคุณโชติมณีซึ่งเขาเป็นลูกค้าทางแบงก์เรา
เราไม่ต้องเอ่ยนามสกุลเขานะฮะเอาแค่ชื่อนะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วไงต่อฮะ
ค่ะก็คือทั้งนี้ทั้งนั้นหนูก็เป็นเจ้าหน้าที่บริการเนาะก็คือบริการให้ลูกค้าปกตินี่แหละค่ะก็คือ สร้างความสนิทสนมกับลูกค้าค่ะ
อืม
จนมาได้คุยกันแล้วทางคุณโชติมณีเนี่ยค่ะได้ขอเบอร์ส่วนตัวเราไว้เพื่อหนึ่ง เวลาเขามีธุระ เหมือนเรื่องธุรกรรมการทำธุรกรรมทางแบงก์อะค่ะจะโทรปรึกษาอย่างเช่นถ้าสมมุติว่าเขาจะมาเปิดบัญชีห้างอย่างเงี้ยค่ะเขาต้องใช้เอกสารอะไร
อืม
เขาบอกว่าเขามีเงินอยู่ในบัญชีธนาคารแห่งหนึ่งเขาจะโอนมาบัญชีทาง TMB เนี่ยโอนมาได้เลยไหม
อืม
วันหนึ่ง50 ล้านอย่างเงี้ยค่ะ
ฮะ
50ล้าน
บอกจะโอน50 ล้านเลยแล้วเขาโอนจริงไหม
ใช่ค่ะ คือทางนี้ทางนั้นหนูก็รอให้เขามาเปิดบัญชี
ไม่มา
ก็เขาก็อ้างว่าเขาติดธุระบ้างอะไรบ้างเงี้ยค่ะ
เอาชื่อเล่นกันหรือชื่อเล่นชื่ออะไรคุณอะไร
เขาชื่อคุณตาค่ะ
คุณตานะโอเคเป็นผู้หญิงนะคนนี้เป็นเมียของอดีตรองผู้กำกับใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังไงต่อฮะ
แล้วมันจะมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งอะค่ะซึ่งหนูเขารู้ว่าหนูออกจากแบงก์ก็คือคุยกันมาตลอดแหละพอรู้ว่าเราออกจากแบงก์เขาก็ชักชวนเราให้มาทำงานที่บริษัทค้าข้าวเขา
เขามีบริษัทค้าข้าวเป็นของเขาเองเหรอเขาบอกงั้นเหรอ
ค่ะเขา ใช่ค่ะค้าข้าวอยู่ในค้าข้าวหอมมะลิ
อืม
ของสุรินทร์น่ะค่ะ
อืม
ค่ะ อ่า
แล้วเขามีจริงๆไหม
คือ ตอนนี้หนูไปสอบถามเนาะทางผู้ใหญ่บ้านก็คือเขาสร้างขึ้นมาเพื่อเป็นโปรไฟล์เขาเฉยๆเขาไม่มีจริง
อ๋อเหรอ
ค่ะ
อ้าวแล้วที่บอกว่าเป็นเมียของอดีตรองผู้กำกับนั่นเป็นจริงๆหรือเปล่า
ตอนนี้รู้สึกว่ารองผู้กำกับเขาจะ ลาออกจากข้าราชการแล้วนะคะแต่
ก็เลยเป็นอดีตถูกไหมแต่ทีนี้ผมอยากรู้ว่าเขาเป็นหรือเปล่าเขาเป็นจริงๆไหม
ใช่ค่ะอดีต เป็นค่ะเป็นจริงๆเป็นเมียใช่ค่ะ
เป็นจริงๆใช่ไหม คือรองผู้กำกับคนนี้มีตัวตนจริงๆใช่ไหม
มีค่ะ
เป็นผู้รองผู้กำกับอยู่ที่ไหน เท่าที่ทราบ
เท่าที่ทราบก็อยู่
ในอดีต
อดีตก็อยู่ที่สภ.พนมดงรักอะค่ะอยู่ที่จังหวัดสุรินทร์
คุณยืนยันข้อเท็จจริงอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
อ่ะโอเคหลังจากนั้นยังไงต่อครับ
ก็มันมีเหตุการณ์ครั้งหนึ่งอะค่ะที่ พี่เขาได้ไหว้วานเราให้พาเราไปดูรถ เขาว่าเขามีปัญหากับทางเต็นท์แห่งหนึ่งซึ่ง เขาไม่มีรถใช้หนูก็เลยไปพบเขาซึ่งเราก็เข้าใจว่าพี่เขาเดือดร้อนเนาะก็คือพึ่งพาอาศัยกันอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เขาทำไมเขาให้พาไปทำไม
เขาบอกว่าพาไปดูรถหน่อยแต่หนูก็แค่พาไปดูนะตอนนั้นหนูก็ยังไม่คิดว่าจะ มาไหว้วานเราพอไปหนูก็เลยถามว่าเอาไปที่ไหนพี่ไปดูอุบลอุ้ยทำไมไปไกลจัง
อืม
เขาก็เลยบอกว่าเขานัดทางเต็นท์ไว้แล้ว
อืม
ห
แล้วยังไงต่อ
นูก็เลยไป ก็ขับรถส่งเข้าไปเนี่ยค่ะปกติ
ครับ
ค่ะขับรถส่งเข้าไปปกติจนคือคุยเรื่องรถเรื่องอะไรเสร็จเขาบอกว่าคุณยุ้ย พี่ไหว้วานได้ไหมอ่ะ ออกรถให้พี่หน่อยเดี๋ยวพี่จะมาปิดยอดให้
อุ้ย ออกรถให้หน่อย
ใช่ค่ะออกรถให้หน่อยได้ไหม
คือออกรถให้เขาเนี่ยนะ
ใช่ค่ะยังไงเราก็ต้องมาทำงานด้วยกัน
คือ เดี๋ยวนะไอ้คำว่าออกรถในที่นี้หมายความว่าไงคุณออกเงินให้หรืออะไรใช้ชื่อคุณหรืออะไรยังไง
คือ ใช้ชื่อค่ะ
ใช้ชื่อของคุณ
ใช่เหมือนประมาณใช้ชื่อออกรถให้พี่หน่อยได้ไหมพอดีพี่ออกไม่ได้พี่ติดแบ็คลิสต์เขาก็พูดประมาณนี้
อ๋อกูติดแบ็คลิสต์
ใช่ค่ะทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอ้าวพี่หนูก็น่าจะไม่ผ่านเหมือนกันแหละเพราะว่าภาระหนี้หนูก็เยอะ
อืม
ค่ะก็มันไปถึงเต็นท์แล้วเนาะเขาก็แฟนคุณยุ้ยอ่ะเป็นยังไงอ่ะเอามาก่อนได้ไหมยังไงเราก็ทำงานด้วยกันอยู่แล้ว
แล้วตอนแรกคุณยอมซื้อให้ก่อนนะเป็นชื่อคุณนะ
ก็ คิดในใจอยู่นะพี่ว่ามันจะดีเหรอแต่หนูว่ายังไงมันก็ซื้อไม่ได้
แล้วยอมซื้อไหมคุณน่ะยอมซื้อไหมคุณต้องตอบตามคำถามผมนะคุณยอมซื้อไหม
อืม คือ ถามว่ายอมไหมเราก็ มีความรู้สึกแบบเฮ้ยเราจะไปทำงานกับเขาอะเออถ้าเราตอบปฏิเสธเขาไปเขาจะเสียความรู้สึกไหมอะเอออย่างเงี้ยเหมือนรักษาความรู้สึกเขาไว้
คือคุณอยากได้งานที่เขาบอกคุณถูกไหมฮะพูดตรงๆถูกไหมฮะตกลงคุณยอมที่จะซื้อไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่ค่ะ อือก็ยอมค่ะ
ตกลงยอมนะ
ค่ะ
ไปซื้อไหมใช้ชื่อคุณไหม
ไม่ใช้ชื่อหนูเพราะว่าหนูอะติดหนูติดแบล็กลิสต์
ตอนแรกใช้ชื่อคุณก่อนไหม
ไม่ค่ะ
ไม่ได้ใช้ชื่อคุณเลยตอนแรกแล้วคุณทำยังไง
ค่ะใช่ค่ะ หนูก็เลยคุยกับแฟนพอกลับมาบ้านก็เลยปรึกษาแฟนว่าเออเนี่ยพี่ตาเขาจะไหว้วานให้ ใช้ชื่อออกรถให้อะ พี่ปูว่ายังไงเขาก็บอกว่า มันจะดีเหรอ พี่ก็น่าจะไม่ผ่านเหมือนกันมั้ง
อืม
แต่ก็พากันนั่งพิจารณากันแล้วเนาะพี่ว่าเดี๋ยวเขาก็รับเราเข้าทำงานน่ะยังไงเราก็ทำงานกับเขาอยู่แล้วน่าจะไม่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่ะโอเคถามคุณปูคุณปูพอเมียมาบอกว่าให้คุณแบบว่าเอาชื่อของคุณไปซื้อรถให้กับทางคุณตาหน่อยเป็นเมียของอดีตรองผู้กำกับคุณยอมไหม
ครับผม ตอนแรกผมรู้สึกว่ายังไม่ยอม
ผมขอแบบกระชับหน่อยนะฮะ
ใช่ไม่ยังไม่ยอมทีนี้แฟนผมอ่ะเขาก็บอกว่า ไหนๆเราก็จะทำงานด้วยกันแล้วเหมือนกับลูกจ้างกับนายจ้างอะไว้วานว่าออกรถให้พี่ก่อนได้ไหม
อือฮึ
เดี๋ยว3 เดือนพี่ปิด3 เดือนพี่ปิดเลยผมก็เลยถ้ายุ้ยว่าโอเคพี่ก็โอเคแต่เครดิตพี่ไม่ดีนะเพราะว่าผมก็เพิ่งออกรถเงินเดือนผมก็เหลือน้อยใช่ไหม
อืม อือฮึ
พอ คืออะไรพอเราไปออกชื่อเราผ่าน
อืม
น่าจะไม่มีการเช็คบูโรไม่มีเช็คภาระหนี้ผมหรือเปล่าเพราะผมก็เพิ่งออกรถมาคันก่อนหน้านี้
ครับ อืม
เนี่ยผมก็เลยมีข้อสงสัยว่าเอ๊ะทำไมถึงออกได้
ครับ
ครับครับ
แล้วทีนี้ไปออกตกลงออกได้ไหม
ออกได้ครับ
ออกได้รถ
ผ่านฉลุยเลยอยู่ดี
เป็นรถอะไรฮะ
Honda CRV ครับผม
Honda CRV เป็นรถป้ายแดงหรือว่าเป็น
ครับ เป็นรถมือสองครับผม
มือสอง
ใช่ครับ
เขาผ่อนเดือนเท่าไหร่
ผ่อนประมาณเดือนหมื่นกว่าบาทครับผมแต่ผมจำตัวเลขไม่ได้นะหมื่นกว่าใช่ครับ
หมื่นกว่าบาทนะคันนี้นะ
ใช่ครับ
คันนี้ป่ะนี่คุณดูในจอนะคันนี้ไหม
ใช่ครับผมใช่ครับ
ใช่ค่ะ
คันนี้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาเอาไปใช้เลย
ค่ะ
ใช่
หลังจากนั้นปัญหาอะไรมันเกิดฮะ
คือพอหลังจากที่เดือนแรกผ่านไปเนาะไฟแนนซ์เริ่มโทรมาทวงผมก็โทรพี่ตาว่าไงนี่เดี๋ยวพี่ไปปิดให้เดี๋ยวพี่ไปจ่ายให้เดือนแรก แต่ก็ยังไม่จ่ายนะเดือนที่สองมาอีก ก็ยังไม่จ่ายอีก
อืม
พอตกเดือนที่สองแค่นั้นแหละผมเริ่มรู้ว่าเอ๊ะมันเริ่มระแคะระคายแล้วก็เลยบอกยุ้ยไปดูหน่อยซิว่าเป็นยังไง พอยุ้ยไปที่บ้าน ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านผู้ใหญ่บ้านก็โอ้โป๊ะเชะเลยน้องเจอหลอกแล้ว
ทำไมผู้ใหญ่บ้านถึงบอกน้องเจอหลอกเพราะอะไร
คือเขาบอกว่า
คือเคสเนี่ยเขาบอกว่า พี่ตาเนี่ยเขาเคยทำกับเคสอื่นๆรายอื่นคันผมเป็นคันที่5แล้วประมาณคันที่5
คันคุณเป็นคันที่5
ใช่ครับ แล้วพอมาป้ายทะเบียนหน้าหลังถูกถอดออกหมด เมื่อถอดออกเสร็จปั๊บอีกไม่กี่เดือนลงต่างประเทศแน่นอนครับ
คือเอารถคันนี้ไปขายที่อื่นเลยแล้วก็เป็นเมียของรองอดีตรองผู้กำกับจริงๆเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับมีลูกด้วยกันแล้วด้วยครับ มีลูก
และผัวก็เป็นตำรวจนะ
เป็นอดีตตำรวจดีกว่าเป็นอดีตตำรวจใช่ครับ
แล้วผัวเขาไม่รู้ว่าเมียทำแบบนี้
ก็ผมว่าน่าจะรู้แหละครับ
คิดว่าน่าจะรู้นะคะเพราะว่าเขาก็ใช้รถเหมือนกัน
อุ๊ย
เขาก็ใช้รถมาตลอดไปไหนมาไหนใช่ค่ะ
ใช้รถด้วยกันเหรอ
ใช่ครับ
เวลาก่อนที่ยังไม่มีปัญหาหนูก็เห็นเขาโพสต์รูปรถโพสต์รูปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เหรอ
มาตลอดค่ะ
หลังจากนั้นคุณทำยังไง
หลังจากนั้นผมไปตาม
คุณไปทวงเขาไหม
ไปทวงครับ
เป็นยังไง
พอเราไปทวงปั๊บเขาบอกว่ารถคันนี้ไม่ใช่ของคุณเพราะว่าเลขป้ายทะเบียนอะไรไม่มี
แต่รถอยู่
คุณแน่ใจได้ยังไงว่า
เดี๋ยวก่อนนะแต่รถอยู่
ครับ
รถ
ใช่ครับ
คุณไปถึงบ้านเขาเลยใช่ไหมเ
อยู่
ใช่ครับผม
ใช่ค่ะ
ห็นรถคันนี้จอดอยู่ไอ้คันสีขาวเมื่อกี้เอาขึ้นอีกทีสิ
ใช่ครับ
ไอ้คันสีขาวน่ะจอดอยู่
จอดอยู่ที่บ้านครับ
แต่เขาบอกไอ้คันนี้ไม่ใช่ของคุณ
ใช่
ใช่ครับ
เพราะดูป้ายสิป้ายมันไม่ใช่ของคุณ
ค่ะ
ครับ ไม่มีป้ายเลยถอดออก
เขาถอดออกแต่
ถอดออกเลยครับ
เราไปหันไปเห็นป้ายวงกลมอะค่ะ
ป้ายภาษีอะวงกลมวงกลมอะ
ใช่ค่ะซึ่งมันยังไม่ได้ถอด
อืม
แล้วเราก็ไปถ่ายรูปว่าเนี่ยมันเป็นทะเบียนรถเรา1กอ1647
ทะเบียนเรา
เป็นชื่อเราที่เราซื้อไป
Honda ใช่ค่ะ
ใช่ครับ คันเดียวกันเลย
คันเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ครับ
แต่เขาก็ปฏิเสธว่าไม่ใช่รถเรา
แล้วคุณทำยังไง
ให้เราไปพิสูจน์เขาบอกให้เราไปพิสูจน์ไปเอาหมายศาลคนไปเอาหมายนี่
เอาท้าด้วย
ใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ท้าเลยไปเอาหมายศาลมา
ใช่ถ้าอยากรู้ถ้าอยากพิสูจน์รถคันนี้ต้องไปเอาหมายศาลมาดู
ค่ะ
แล้วเขาบอกเขาแจ้งความคุณไหม
ถ้าผมบอกว่าถ้าอย่างนั้นผมจะไปแจ้งความนะลงบันทึกประจำวันว่าถ้าเราแจ้งเขาก็จะไปแจ้งเหมือนกันว่าเราแจ้งความ
เออ
แจ้งความเท็จ
เท็จ
อุ้ย เหรอ
ครับผม
คุณเจ็บปวดมากนะในแบบนี้
สุดๆเลยพี่ ทำไมทำกับเราได้ทั้งที่ผมก็ไม่สนิทกับเขานะแต่เขา ผมก็มีลูกมีครอบครัวเหมือนกันแต่เขาเหมือนกับ หลอกเราอะ
วันนี้คือไฟแนนซ์ต้องมานั่งตามทวงหนี้กับคุณ
ใช่ครับผม
คุณต้องจ่ายไม่เดือนละ10,000 กว่าบาท
ตอนนี้ผมยังไม่จ่ายครับผม
ทำไมไม่บอกเขาเอารถคืนมาในเมื่อเป็นชื่อของเรา
ผมบอกเขาแล้วครับ
เขาไม่ให้
เขาว่าไง
บายเบียงตลอด
ไม่ให้
ใช่ค่ะ
ไม่ให้
เคยเจอผัวเขาไหมที่เป็นตำรวจเนี่ย
ผมเคยเจอครั้งเดียว
ที่เป็นอดีตตำรวจเนี่ยนะ
ใช่ครับ เคยเจอครั้งเดียว
ได้บอกผัวเขาไหม
เขาก็ไม่ค่อยคุยนะเขาไม่คุยเรื่องรถเขาก็พาไปกินข้าวกินอะไรธรรมดาเหมือนตอนนั้นเราสนิทกันนะเหมือนกับเราสนิทกันก็
ยังไม่มีปัญหาเรื่องค่างวด
ยังไม่มีปัญหาเรื่องงวดรถ
คือเอาง่ายๆคือทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเป็นเพราะเขามาหลอกคุณว่าเขาจะฝากงานให้ไอเราก็ไว้ใจ
ครับ
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะเพราะเราก็แบบเคยคุ้นเคยกันมาตลอด
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
วันดีคืนดีมายืมชื่อเราเราก็ไม่ไหวเหมือนกันไปบอกสามีสามีก็ยอมไม่ใช้ชื่อสุดท้ายพอออกมาปุ๊บ
ครับ ใช่
3-4 เดือนไม่ยอมจ่ายไฟแนนซ์เลย
ใช่ครับ
เอารถไปเลยไปตามทวงเขาบอกเดี๋ยวจะแจ้งความกลับด้วย
ใช่ครับ
โอ้โหไปแจ้งมากี่โรงพักแล้วฮะ
ไปประมาณ5โรงพักแล้วครับแต่ไม่ได้แจ้งสักที่เพราะว่าเขาบอกว่ามันเป็นคดีแพ่งมันไม่ใช่คดีอาญาใช่เหมือนกับเรายินยอมให้เขาไปใช้
เหมือนเรายินยอมให้เขาไปใช้อะค่ะ เราต้อง
เราต้องฟ้อง
ตั้งทนายฟ้องศาล
ต้องฟ้องเอง
ครับ
ใช่ค่ะ
แต่ว่าแจ้งความไม่ได้เพราะเป็นว่าไอ้นั่นมันรถเราเขาเอารถเราไปเนี่ยไม่ได้
แจ้งความอะไรได้ ไม่ได้ครับ
เหรอ
ค่ะ
อีกหน่อยถ้าเกิดเราเอารถของเราไปให้คนอื่นเขาใช้แล้วปรากฏว่าเขาเอารถเราไปเลย
ครับ
เราต้องไปฟ้องเองแจ้งความไม่ได้
ครับ ใช่ครับ
เหรอ
ครับผม
เหรอ อ้าวพักสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าไปถามทนายสงกรานต์หน่อยครับว่ามันจริงเหรอครับการที่เราเอารถคันหนึ่งเนี่ยสมมุตินะฮะเอาไปให้คนอื่นเขายืมแล้วคนอื่นเขาขโมยรถเราไปเลย เราต้องไปฟ้องเองแจ้งความไม่ได้ตำรวจบอกกัน5โรงพักเลยเหรอ
ครับ
เดี๋ยวบอกไหนโรงพักไหนอ่ะเดี๋ยวกลับมาครับ เอาละ ครับขอต้อนรับทนายสงกรานต์อัจฉริยะครับนะครับเป็นเจ้าของรายการคลินิกหมอความ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ครับ
ครับ
ค่ะ
คือ
รายการใหม่ทางช่อง3ด้วย
ครับ
นะฮะวันนี้เป็นหมอความหน่อย
เป็นหมอความหน่อยแล้วก็ในฐานะกรรมการปฏิรูปประเทศในกระบวนการยุติธรรมได้ยินได้ฟังที่พี่หนุ่มคุยกับทางผู้เสียหายแล้วเจ็บปวดอ่ะ
เจ็บปวดไหมฮะ
คือมันเป็นคดีอาญากฎหมายตามประมวลอาญามาตรา352บัญญัติไว้ชัดเจนว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่น
ครับ
แล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปโดยทุจริตโทษจำคุกไม่เกิน3ปีหรือปรับไม่เกิน 60,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับตำรวจคนไหนบอกว่าไม่ใช่อาญา
แต่ตำรวจ 5โรงพัก5โรงพักเลยใช่ไหมฮะ ยืนยันใช่ไหมว่าไป5โรงพัก
ครับ
เขาบอกว่าไงขออีกครั้งหนึ่ง
พอดีอย่างนี้นะพี่คือเขาไม่ให้ไม่ใช่ว่าไม่รับแจ้งความนะเขาบอกว่าไม่ใช่มันไม่ใช่คดีอาญา
เขาเป็นศาลเหรอ
ที่ผมเคยไปติดต่อมี
เออ
ที่อุบลสภ.อุบล
เออ
สภ.เมืองสุรินทร์ ที่สภ.ปราสาท
อืม
พนมดงรักบ้านกรวดประโคนชัยประมาณ6ที่
6ที่เลยเหรอเขาบอกว่ามันไม่ใช่คดีอาญาไปฟ้องเอาเอง
ครับ ครับ
นี่ไง
ไม่รับอะไรด้วยลงบันทึกประจำวันไม่มีบ้างไหม
มีครับผม
ลงบันทึกได้แต่ไม่รับทำคดี
ครับ ครับ
บอกไปฟ้องเอง
โอ้นี่ผักภาระในเรื่องนี้สำคัญนะครับอยากให้ท่านผบ.ตร.ท่านจักรทิพย์ชัยจินดาเนี่ยในฐานะกำกับดูแลสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วก็พระท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ท่านฟันฉับเถอะคดีอย่างนี้คือครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นแล้วเบียดบังเอาทรัพย์ไปนั้นโดยทุจริตมันยักยอกอ่ะ
อ่ะโอเคขออนุญาตนะฮะเมื่อสักครู่นี้ทางสามีภรรยาคู่นี้นะครับยื่นใบให้ผมดูใบหนึ่งผมตกใจมากคุณผู้
ครับ
ทำไมอ่ะพี่หนุ่ม
ชมครับเพราะว่า ในนี้เนี่ยนะฮะเป็น4คดี นะฮะที่ทางสามีก็คือเป็นรองผู้กำกับเป็นอดีตรองผู้กำกับท่านนั้นนะครับร่วมกับทางภรรยาเนี่ยได้มีการไปก่อคดีเอาไว้เนี่ยเป็นคดีดำนะฮะ ระหว่างจุดๆๆกับพันตำรวจโทจุดๆเป็นจำเลยนะครับคดีเรียกรถคืนฟ้องที่ศาลสุรินทร์นะฮะแล้วก็มีนางสาวเนี่ยแหละฮะคุณตาเนี่ยอีก3คดีด้วยกันนะครับก็คือเป็นเรื่องราวของเรียกรถคืนเรียกรถคืน เรียกรถทั้งนั้นเลย
โอ้โห แล้วเคยแจ้งกองปราบยัง
คือหนูเคยไปปรึกษากองปราบแล้วอะค่ะ
อ่ะ
ทางกองปราบบอกว่าเคสเนี่ยค่ะมันก็เราเหมือนเรายินยอมให้เขาเอาไปใช้ คือมันต้อง เป็นมีผู้เสียหายอะค่ะ
เออ
อย่างน้อย ก็ ความเสียหาย5 ล้านขึ้นแล้วก็แนวโน้มในทางเดียวกันด้วยต้องมีแนวโน้มในทางเดียวกันหนูก็เลยได้แค่ไปปรึกษา
ไม่เกี่ยว ไม่ใช่ คืออย่างนี้กองปราบปรามเป็นที่พึ่งสุดท้ายที่หมายพึ่งดังนั้นเมื่อไปแจ้งความประดานแรกต้องรับคำร้องทุกข์ก่อนเรื่องนี้ทางผู้การกองปราบปรามผู้บัญชาการศูนย์กลางท่านย้ำเสมอพนักงานสอบสวนที่นั่งเรียงเนี่ยปุ๊บเนี่ยเวลาใครมาแจ้งต้องรับคำร้องทุกข์ส่วนจะเข้ารับคดีหรือไม่เนี่ยเขาก็ส่งท้องที่แต่พฤติการและพฤติกรรมที่น้องเล่ามาสักครู่นี้
ครับ
5-6 โรงพักนี้กองปราบปรามน่าทำคดีนะครับ เนี่ยหลายคดีน่าสนใจพี่หนุ่ม
ครับนี่เยอะทีเดียวนะฮะคือทีนี้เนี่ยนะครับเห็นบอกว่าตัวคุณเองเนี่ย
ฮะ
ไปหาเขาแล้ว
ครับผม
บอกว่าเดี๋ยวจะไปแจ้งความเขาบอกเขาจะแจ้งความคุณกลับ
ครับผม
แต่รถเขายังไม่ได้คืนเลยจะแจ้งความกลับด้วย
คือไม่ต้องว่าคือเขาแจ้งคือสิทธิ์ที่เขาแจ้งได้แต่ไม่ต้องกลัวแต่เขาแจ้งความมันไม่จริงแจ้งความเท็จ ไม่ต้องไปกลัว
ครับ
เราใช้สิทธิ์ตามกฎหมายผู้เสียหายคือหนึ่งผู้ให้เช่าซื้อสองเราผู้เช่าซื้อถูกไหม
ค่ะ
ครับ
แล้วเราเอาผู้สัญญาไปให้ทางตำรวจดูบ้าง
เอาไปค่ะ
แล้วตำรวจคนไหนไม่รับแจ้งบอกมาเลย ถ้ากองปราบปรามเราไม่เชื่อเพราะอะไรรู้ไหม ผู้การย้ำเลยว่าเวลาใครมาแจ้งกองปราบปรามพนักงานสอบที่นั่งกอง1กอง2กอง3กอง4 5ต้องรับคำร้องทุกข์
อ่ะโอเคขออนุญาตย้อนกลับมาทางนี้นิดนึงก่อนนะฮะคือสรุปแล้วตอนนี้รถคุณก็ยังไม่ได้คืน
ยังครับผม
ใช่ค่ะ
ยังไม่ได้เลยครับ
แล้วคุณตังก็ไม่ได้จ่ายตอนนี้
ครับ
คุยกับไฟแนนซ์หรือยัง
เมื่อเช้าไฟแนนซ์โทรมาผมก็บอกเขาว่าตอนนี้ผมกำลังดำเนินการฟ้องคือทำให้เป็นคดีอะเนาะ
ครับ
ไฟแนนซ์เขาก็บอกว่าเป็นกำลังใจช่วยเป็นกำลัง
แต่คือจริงๆไปซื้อรถที่ไหนต้องไปแจ้งที่นั่นป่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าซื้อที่ไหนต้องแจ้งที่ต้องถาม
แล้วทำไมคุณถึงต้องเวนไปถึง5โรงพักเพราะอะไร
คือหนูก็ซื้อรถที่ อุบลหนูก็ไปที่อุบลแล้วค่ะคือทางตำรวจอุบลก็พูดในแนวเดียวกันว่ามันเป็นคดีแพ่งนะคุณต้องตั้งทนายฟ้องศาลเพื่อให้ศาลสั่งเอารถมาคืนคือเขาก็จะแนะนำมาในแนวนี้ค่ะเพราะว่าคุณยินยอมให้เขาเอาไปใช้เองอ่ะ
เต็นท์ที่วนครับ
ก็
ก็ยังยืนยันอย่างนี้
รถ นั่นแหละใช่ค่ะ
อ้าวแล้วที่อื่นๆที่คุณไปอ่ะทำไมถึงต้องไป
ก็ไปปรึกษา ก็คือไปทุกที่อยากไปขอความช่วยเหลือคือประเด็นของหนูอ่ะหนูอยากได้รถกลับมาคืนบริษัท คือเราทราบข้อมูลของทางคุณตาว่าเขาอ่ะเอารถไปใช้ ไม่ว่าจะของใครก็แล้วแต่เขาไม่เคยเอารถมาคืนก็คือถ้าถอดทะเบียนปุ๊บหายเลยไม่มีใครได้รถคืน ค่ะ
คือลักษณะนี้มันเหมือนกับว่าเรารู้อยู่แล้วว่ารถเนี่ยไปอยู่กับใคร ถูกไหมฮะ
ครับ
แล้วก็เขาเอาไปถอดทะเบียนแล้ว
อ้าว
รถตอนนี้ก็ไม่ได้คืนเนี่ยคือ แจ้งความไม่ได้
คือจริงๆเราต้องแจ้งท้องที่ที่มีการส่งมอบรถเราส่งรถท้องที่ไหนที่เขามาเอาไปเนี่ย
อำเภอปราสาทค่ะ
อำเภอปราสาทไปแจ้งยัง
ต้องแจ้งท้องที่นั้นนะพี่หนุ่ม
หนูไปแล้วค่ะอำเภอปราสาทก็
เดี๋ยวก่อนนะที่อุบลตอนนั้นไปซื้อรถไปแล้วปราสาท
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ที่มอบรถไปยัง
ไปแล้วค่ะ
เขาว่าไง
หนูไปปราสาทแล้วก็ได้ก็คำแนะนำครั้งแรกได้คำแนะนำว่าคือมันเป็นคดีแพ่งอ่ะต้องไปติดตามเอารถเองแล้วก็ตั้งทนายแล้วทีนี้หนูก็เลยได้เข้าร้องเรียนกับผู้การจังหวัดนะคะแต่หนูไม่ได้เข้าพบนะแค่ร้องเรียนก็เขียนหนังสือทิ้งไว้แต่มันมีหนังสือไปที่
ไม่ใช่
รถมันส่งมอบอยู่ปราสาทนะคะ
อืม
ทาง กองบังคับการเขาก็ส่งหนังสือไปที่ปราสาทอำเภอปราสาททั้งนี้ทั้งนั้นทางสืบสวนเขาก็บอกว่าพี่ขอสอบข้อเท็จจริงเนาะเพราะว่ามันเป็นเรื่องราวยังไงก็คือเหมือนให้พวกหนูไปเล่าข้อเท็จจริงแล้วก็เรียกทางโชติมณีมาอย่างเงี้ยค่ะก็คือเขาต้องสอบ
อืม ขอโทษนะมันเกี่ยวข้องอะไรกับทางรองผู้กำกับไหมว่าเขาอาจจะแบบมีเพื่อนฝูงหรืออะไรอย่างนี้ไหม คุณกลัวอะไรอย่างนั้นไหม
ผมกลัวมากเลยครับผมคิดว่าเขาเป็นอดีต
ยังไง
ผู้รองผู้กำกับเนาะ
เออ
แล้วก็ทำงานอยู่ในจังหวัดสุรินทร์น่าจะรู้จักกัน บ้างเรื่องนี้จริงไม่จริงผมไม่แน่ใจนะแต่ผมว่าเขาน่าจะรู้จัก
แต่มันคือความกลัวของประชาชนน่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ที่เราเป็นผู้เสียหาย
ใช่ครับ
ค่ะ
เขาน่าจะรู้จักกันแน่นอนแหละผมว่า
แบบนี้ถามจริงๆมีคนมาว่าเราบ้างไหมว่า ก็ช่วยไม่ได้เราแบบ
ก็มีบ้างนะ
ก็มี
มี
อยากไปให้เขาหลอกเองไปเชื่อเขาได้
ค่ะ
ใช่
ยังไงอะไรอย่างเงี้ย
ก็มีค่ะแต่ว่าด้วยความเชื่อใจเนาะพี่แล้วเราก็เข้าใจว่าเราจะได้ทำงานกับเขาแล้วอีกอย่างเขาก็สัญญาว่าจะมาปิดยอดให้ภายใน3 เดือนก็คือ มันเขาก็สร้างความน่าเชื่อถือหมดทุกอย่างทั้งโปรไฟล์เขาทั้
อืม
งบริษัทเขาอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
พอหลังจากที่มันมีปัญหาเรื่องรถเราติดตามแล้วพอเรารู้ข้อเท็จจริงว่าเขาหลอกเราอย่างเงี้ยค่ะมันก็
อืม
นั่นแหละเราก็เลยกลายเป็นเอ้าเราก็เป็นคนหลอกอีกคนโดนคนหลอก
แล้วผู้เสียหายคนอื่นๆที่โดนไปอีกเนี่ยอีกประมาณ4คดีเนี่ยไปรวบรวมมาแล้วยัง
คือหนูก็มีบางส่วนแล้วอะค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นเขาก็รับทราบแล้วค่ะ
ที่เขาทำมาเนี่ยนะฮะตั้งแต่ปี
ครับ
59อันนี้เป็นสามีเป็นคนทำนะ
โอ้โห
เนี่ยฮะมีปี60 นะครับแล้วก็มีปี
ครับ ครับ
60แล้วก็มีปี 61เนี่ยนะฮะเป็นแท่งแดงหมดเลย
ครับ จริงๆแล้วต้องเรียนพี่หนุ่มฮะแล้วก็ท่านผู้ชมรับทราบว่าปัจจุบันนี้ผบ.ตร.มีคำสั่งเวียนทั่วราชอาณาจักรแล้วว่าสามารถแจ้งความต่างท้องที่ได้แล้วถ้าเห็นว่าไปแจ้งโรงพักปราสาทไม่รับแจ้งระวังผิดละเว้นนะครับเดี๋ยวแจ้งพื้นที่อื่นก็ได้เมื่อแจ้งสอบปากคำเสร็จปุ๊บค่อยส่งท้องที่ดำเนินคดีได้ มีหนังสือเวียนเลยฮะ
แต่ทีเนี้ยปัญหาตรงนี้เนี่ยในฐานะที่พี่สงกรานต์เป็นทนายความยืนยันใช่ไหมครับว่าสามารถแจ้งเป็นอาญาได้
ครับ แจ้งได้ฮะยักยอกทรัพย์ยักยอกทรัพย์เบียดบังกฎหมายบอกว่าผู้ใดครอบครองทรัพย์ของผู้อื่นแล้วเบียดบังเอาทรัพย์นั้นไปโดยทุจริต
แต่อันนี้คือเหมือนกับว่าเขาไป ให้ชื่อเขาเองในการไปซื้อล่ะ
ไม่ใครชื่อใครใครเช่าซื้อ
ชื่อผมครับชื่อผมครับ
ชื่อคนนี้
ถูกกันเนี่ยไม่มีสิทธิตามกฎหมายฮะ
มีสิทธิ์ไหมฮะ
มีสิทธิ์ผู้เช่าซื้อชื่อเราใช่ไหมไม่ได้ชื่อของเขานะแต่เราเนี่ยให้เขาเอาไปใช้
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ได้ไปคือเขามาหลอกเลย
เอาหลอกก็เข้าเลย
มาหลอกบอกว่ามาหลอกเลยบอกว่าเนี่ยช่วยขอยืมชื่อหน่อยได้ไหม
เออ
แล้วเดี๋ยวจะผ่อนให้เดี๋ยวจะปิดให้ภายใน6 เดือน
3 เดือนครับ
เออ
3 เดือนจะปิดรถคันนี้เลย
3 เดือน
อ่า
ทางนี้ก็ดันซื้อเพราะว่าบอกว่าผู้หญิงคนนั้นบอกว่าเดี๋ยวจะฝากเมียเขาเนี่ย
เออ อ๋อ
ทำงาน
ไปทำงานให้ทางนี้ก็เลยเป็นห่วงสงสารเมียไม่มีงานทำเขาก็เลยยอมที่เอาชื่อเขาเนี่ยไปซื้อรถให้
อ๋อ ครับ เงิน
เสร็จปุ๊บเมียล้อมกับคนนั้นเอารถไปเลยแล้วก็ไม่ยอม เอารถมาคืนไม่ยอมผ่อน
โอ้โห เข้าฮะเงินดาวใครจ่าย
ฟรีดาวครับ
เงินดาวน์ตัวนี้จะฟรีดาวน์ค่ะ
ฟรีดาวแล้วผ่อนนะแล้วผ่อนนะ
ฟรีดาวน์อีกโอ้โห
ผ่อนเขาสัญญาว่าเขาเป็นคนจ่ายครับ
ผ่อนหนักมาก
ฟรีดาวน์นี่คือเหมือนกับเขาได้ไปฟรีๆรถคันหนึ่ง
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ฟรีดาวน์อ่ะ
เออ ผ่อนดาว ใครคนผ่อน
ไม่ผ่อนดาวน์ไม่มีฟรีดาวน์ผ่อนรถเนี่ยเขาผ่อน
ไม่ผ่อนดาวแล้วผ่อนค่างวด กี่งวดแล้วผ่อนมากี่งวด
ยังไม่มีการผ่อนชำระสัก
ยังไม่ผ่อนสักงวดเลยครับ
งั้นไฟแนนซ์ก็ต้องฟ้องเราสิ
งวดเลยค่ะ ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
โอ้เรื่องใหญ่เลยแจ้งความได้เนี่ยพี่หนุ่ม
ก็
ยังไงก็แจ้งได้ฮะส่วนทางแพ่งนั่นคือเรียกค่าเสียหายทางแพ่งแต่คดีอาญาพนักงานสอบสวนต้องส่งสำนวนส่งให้อัยการอัยการส่งฟ้องศาลศาลจะเป็นคนชี้ว่าผิดอาญาหรือไม่แต่ความเห็นของผมผมเชื่อว่านักกฎหมายที่ฟังอยู่เข้าฮะยักยอกทรัพย์
นี่ไง
อายุความ3 เดือนนะ นับแต่วันที่รู้และทราบถึงการกระทำความผิด
เอางี้ไหม เราโอนเรื่องมาให้คลินิกหมอความได้ไหม
ได้ฮะเด็กไปเกาะเรื่องราวให้เรียบร้อยเดี๋ยวพาจะไปร้องท่านผู้ช่วยสุพรอัฐวงศ์ได้เลยท่านรออยู่ฮะ
ไปไหมเอาไหมอ่ะ อยากจะลองเสี่ยงสักตั้งไหมว่าเรื่องแบบนี้มันเกิดขึ้นได้ยังไง
ครับ
แล้วทำไมตำรวจถึงไม่รับแจ้งความ
และบอกชื่ออะไรชื่อตำรวจทั้งหมด
อุ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
ที่รับความทุกข์ต้องเอาจริงพี่หนุ่มประชาชนน่ะเขาตาสีตาสา
แค่นี้ก็ศัตรูเยอะแล้วนะ
ไม่เป็นไรฮะก็คือไหนๆเยอะแล้วคือเราช่วยเขาว่าพี่หนุ่ม
ฮะ
เราคลินิกบอกว่าตั้งกันมาเพื่อช่วยประชาชน
เหรอ
และเราก็ส่งต่อให้สำนักนายก
ไม่เกี่ยวกับผมนะเกี่ยวกับพี่นะ
ไม่ด้วยกันทั้งคู่ <laughs> คืออย่างนี้พี่หนุ่ม
เอาเป็นกำลังใจให้นะครับ
นะสู้สู้
ครับครับ
ก็เดี๋ยว
สู้
ทางคลินิกหมอความเขาดูแลเรื่องนี้ให้
เดี๋ยวเอาไปดำเนินการ
นะฮะขอบคุณมากครับ
นะครับ
ครับ
ขอบคุณครับเป็นกำลังใจให้นะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพี่หนุ่มครับ
สงกรานต์ครับ